สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ชมนกชมไม้ ชมดงชมไพรชมหินชมผา ที่เห็นใบทึบๆสีเขียว เป็นพุ่มใหญ่นี่คือ ต้นไทรครับเป็นไทรกลางหรือว่าไทรย้อยใบทู่ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเถาวัลย์ แต่ไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ชื่อเขาครับ แต่ว่าเขาจะมีลักษณะ เป็น เป็นไม้เลื้อยครับแล้วเถาเขาจะมีลักษณะแบน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ก็เรียกโดยรวมๆว่า เถาวัลย์ป่าแต่ชื่อจริงๆชื่ออย่างเป็นทางการเขาก็คงมีแต่ว่าเราไม่รู้จัก ลักษณะของผิวเปลือกก็จะเป็นสีเทา อมเหลืองแล้วก็มีกระมีดวงดำๆ เขาแทรกขึ้นมาจากก้อนหิน ก็มีลักษณะแปลกตาดีครับก็บันทึกเป็นวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันดูเอาสวยเอางามดูเอาความเพลินครับ ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไร แล้วก็มีใบให้เห็นนะแต่ว่าจะใช่ใบของเขาหรือเปล่าไม่รู้เพราะตรงนี้มันจะมีกระเถาเล็กๆเลื้อยพันอยู่ด้วย อันนี้เป็น ก้านที่แยกออกมาจาก ตัวเถาตัวเครือ เนี่ยลักษณะใบครับ คือก้านหนึ่งก็จะมี มีสามใบ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นถ้า ถ้าใบแก่แล้วคือก้านแก่แล้ว อันนี้ก็น่าจะใช่ลักษณะใบคล้ายๆกันเหมือนกัน แล้วรูปทรงเขาจะแบน ก็จะเดินค่อนข้างลำบาก เป็นไหล่เขา ที่เป็นหิน อันนี้คือไม้โคดเป็นโคดของเสน่ห์นางพิมพ์ นะครับลักษณะเถาวัลย์ พันเป็นเกลียว ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ